โอ้ย มาครับพี่น้องครับ ว่ามาเก็บบักลำไย ต้นเดียวเนี่ย ถ้าจะมันสุก ปีแรกนะครับ ปีแรกที่ได้หน่วย แต่ว่ามีแผนว่าสิตัด ตัดเลยล่ะ ให้มันแตกออกทั้งเพียวเนาะ คันบ่ตัดมันก็เลียขี้ดินอยู่สิแหล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ก่อน
<laughs> เป็นครูอันเนี้ย
อันไหน
บักแข้งโถแจ็คอยู่ประจับ
โอ้ยตำลึงงามเลย
งามอยู่
บ่ทันได้ตัดหญ้านะครับมันรกหลังบ้าน แต่ว่าสิปล่อยจั่งซี้ก่อน
โอ้ ย
ให้มันเบิดฝนก่อนจั่งสิตัด คิดคิดว่าจั่งใด
ยัดเตะ ยัดเตะด่ะ
คิดว่าจั่งใดต้องตัดบ่
ตัด เพราะว่ามันนอนไงค่ะบ่ตัด มันก็สิไปจั่งซี้ติไปอู้ มันใช้ต้นนึงตัวนี้ มันก็สิไปเป็น
ให้ ให้มันขึ้นเทิงดีกว่าเนาะ
แม่นให้มันตั้ง
อืมนะ
ตำเรื่องมึงตำเรื่อง
มันนอนนะครับ ต้นมันนอน แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกนะครับ
มันง่วงมันง่วง
ปลูกมา นับ นับได้เลยนะครับ เพราะว่าปลูกเองกับมือนะครับ ห้าปี
นอนเฮือน
อืม แต่ว่าเดี๋ยวเรา
เออ
เดี๋ยวเก็บผักตำลึง แล้วก็จั่งสิตัด ตัดเลยล่ะ ตัดให้มันแตกเลย เพราะว่าหน้าฝนอยู่นี่
เก็บลำไยเก็บลำไย
ก็บ่หลายดอกสองพวง
สุกอยู่บ่วะ สุกอยู่
คือคิดว่าบ่สุกว่ะ
ได้สองขวงบ่ทันสุกบ่เอาซิมอีกปัน มันต้องเด็ดกินทีละหน่วยหรือเปล่าอะ
อืมนะ
ต้องเด็ดกินทีละหน่วยหรือเปล่า
บ่ นี่เห็นบ่พี่น้อง ลำลำไย
ว่าเพียลง
บ่ดอก
อืม เนื้อเยอะ
อืม เนี่ย อืม
มันทันสุกดี
อืม
ไม่ว่าสุกแล้วเอาเลยปะ ปะมันมีหน่วยหน่อยได้
หวานเลย
เอาเลยปะ
บ่ดอก
เด็ดเอาหน่วยใหญ่ๆมันไปปะ
เออ
หรือเอาถิ่มไว้ก่อน
เด็ดหน่วยมันมา เด็ดหน่วยใหญ่มัน สองสามหน่วย
เออตัว
เอาในมันเพาะไป
ต้นจะคล้องตัวเนาะกินจังไดก็ได้ตัว แต่ข่อยว่าต้นหน่อยๆมันก็สิบ่ใหญ่นะพ่อ
คิดว่ามันบ่น่าสิใหญ่ดอก คันมันใหญ่มันใหญ่แล้ว
เนาะ คันสันเด็ดพวงกันเนาะ เอาเลยเนาะ
อืม
อืม
นะ
<laughs> ลำไยบ้านเรา
โอ้
อีกพวงหนึง
มันติดสองพวงนะปีนี้
ได้กินสองพวง
อืม
ต้นเฮาต้นน้อยได้ของผู้อื่นต้นบักใหญ่ยังได้กินพวงเดียว
อืม แต่รุ่นปีหน้า นะ ถ้ารุ่นปีหน้า
เฮาบ่ได้นี่ใส่ปุ๋ยหมากอยู่ได้นี่
แต่ว่าบัดนี้คันเราตัดออกแล้วมันสิ
เอาเถอะ
มันสิจั่งใดวะ มัน มันคือสิออก
บ่เป็นหยังมันขึ้นต้นทางนั้นอยู่
มันสิออกพวงน้อย เพราะว่าต้นมันน้อย
บ่ค่ะ
เนาะ
ออกหลายกว่าเก่า
เนาะ
อืม
เอาจั่งซั้นล่ะ
นะบ่บ่
เดี๋ยวสิได้ตัด มื้อนี้ละมั้ง
อืมตัดเลย วันอาทิตย์
บักพร้าวก็สิได้กินหน่วยได้พี่น้องครับ ห้าปีคือกัน
นั่นแซงนั่นถ้าเกิดว่าบำรุงดีๆแซงนั่นสิได้หลายหน่วยอยู่ได้น่ะ
อืม เอาเกลือมาใส่
เราต้อง แม่นเอาเกลือมาใส่ถ้าถ้าคืนเงามันได้ก็คือเอาใส่เงามันเลยเอาเอาใส่งามมันน่ะแหม
อืม
ใส่งาม
นี่นะครับ ไม่ต้องตกใจ ต้นจามจุรีต้นซ้ำสาผมบอกเอาออกเลยพี่น้องครับ เอาไว้นะครับ เอาไปปลูกหน้าบ้านละต้นหนึ่ง ต้นมงคลนะห่มก็ดี เนี่ยเอาไว้จอดรถ พูดอีเหมียวขึ้นไปยัง
แล้วพอเนาะนั่นสองตัว
<laughs>
มันชอบนะเวลาคนไปไหนนั่น
พูดพูดพูด
ว่าคันเฮามาเพิ่นก็สิไปจังซี่คือกัน
พูด พูดพูดพูดเบิ้ง
เพิ่นมาหาเฮาล่ะเพิ่นก็สิมาตะเลาะตะและใส่เฮาติ
โอ้
มาโพให้เห็นนั่นนะเฮ็ดหยังกันว่า ไป
ได้อีหยัง
กะเพราเบิ่ง คืองามแท้ต้นนี่
โอ้ยก็ อืม
มาเด้อบัดนี้มันสิดอกมันก็สิคูมันก็สิกระจายไปบัดนี้
บ่แต่ว่าที่เฮามันกะเพรามันอันนี้อยู่
เจ้าตัดหญ้าจนเจ้าระวังแม่ได้
มัก เออ
มันสิตัดต้นมัน
เนี่ยงานอนๆเนี่ยพี่น้องครับ ก็บ่แต่ว่าเสียดายได้งาต้นน่ะบักใหญ่เด้ เนาะ
แม่นแต่ว่าก็ถ้าเสียดายมันก็สิบ่อันนี้ล่ะเออเดี๋ยวมันก็ป่ง ตัดออกเลย
มันแตกออกกันเนาะ
แม่น โอ้พออีเลิศเฮาก็หลายเว้ย
เอาลุ้นกันพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิตัดออกวันนี้ ได้แต่งานนี่แหละเพราะว่า มันแนวมันขึ้นจังสั่นไว้เนาะ
อืม หลายหลาย
บ่มันมันล่มตั้งแต่ที่แรกแล้ว
อืม
อืม บ่ใหญ่
หรือว่า สิหาแนวจองบ่ล่ะ
โอ้ดันบ่ขึ้นหากมันหากมันไปแบบจังซั่นแล้ว นี่เอาพี่น้องครับ จะได้ตัดลุ้นกันเบิ่งว่าสิ ขึ้นมาทรงใด